พี่เบง
หืม โอ้ อุ้ยน้ำลายไหล จะบอกว่าวันนี้เนี่ย มีคนหนึ่งเขาไม่ยอมคุยกับเราเลยครับ เราก็แบบชวนเขาคุยทั้งวัน แต่เขาก็แบบไม่คุยกับเราเลย เราก็น้อยใจ เราก็ถามว่าเป็นอะไร ทำไมถึงโกรธ ทำไมอนุช ทำไมไม่คุยกับเราเลยครับ บอกสิ บอกเราสิ งอนอะไรจ๊ะ อ่ะ นุช นุชอะ นุชเป็นอะไร นุชเป็นอะไรครับ ดีกันนะ นี่ไงนุชนุชงอนอีกแล้ว <laughs> นุชนุชหน้าบึ้งมากเลยอ่ะ นุชไม่ happy เลยเหรอครับ ที่จะได้เจอ เพกกี้อะครับ อ่าเรามาดูว่าใครจะทำหน้าแบบโมเดลได้มากกว่ากันนะครับ เอาเปลี่ยนท่า <laughs> นุชอะ อะ นุชไม่ยอมคุยด้วย
หญิงเหรอ
นุชยิงไง
อ่าโน้ตหน้าเรียวชนะหาหมอไหนมา
นะ
หมอไหนเนี่ย
ลองเปลี่ยนทรงผมให้นุชดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ ไลฟ์โอ้
ไลฟ์ไง <laughs> นุชผมนุชดิบนุช
มาเหรอ
นุชเขาไม่ยอมคุยกับเพจเลยอ่ะพี่ปอง
จับนมสิ เดี๋ยวถ้าหันมาคุยด้วย
ระวังตามกลับบ้านนะ
อุ้ย นุชตามเรากลับบ้านปะครับ นุชนุชเหนื่อย <laughs>
นี่ไงท่องบทอยู่
อ๋อ นุชท่องบทอยู
ก็เลย ทำส่มาธิ
ดีมากเลย
ตามบ้าน
<laughs> อะไรนะ
อะไรเล่นกับบ้าน
<laughs> นั่งกับนุช
เขาตึงโบ
อ๋อ ตึงโบท็อกนี่เอง <laughs> อย่าแกล้งนุช <laughs>
นุชปลอมร่างเป็นปลอมตัวเป็นนุช
เลย
แล้วทำเป็นหุ่นด้วยหุ่น
นุช นุชคุยกับเราหน่อยสิ นุช ทำไม โอเค อ่ะเดี๋ยวลองดูว่านุช นุชผมชุ่ม นุช เอานุช หายโกรธแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาทวงวิกคืน
นุชมาทำ คืนคืนนุชได้แล้ว
ตานุชก็ดีนะเนี่ย
นี่นี่นี่ อันนี้ดีอันนี้ดีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ อันนี้ดีเลยทุกคนครับครับ ตั้งใจทำงานแบบนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยกโซฟาไปไว้ตรงกลาง ลูกโป่งลูกโป่งไว้ตรงกลางเลยนะลูกโป่งไว้ตรงกลาง
ตกใจใช่ไหม ขำมากอ่ะ เอาพานุชไปไหน พานุชไปไหนเอ้ยผมนุชหลุด รองเท้านุชก็หลุด ขอทรงเดิมให้นุชด้วยครับ
แล้วก็พี่นนท์เอาลูกโป่งไว้ลองไว้สุ่มๆไว้ตรงกลางเลยนะคะ
แสกกลางไหม นี่ <laughs> เฮ้ยสวยนะ
ขอลองยกอันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ นุชเขา ไม่แคร์เราจริงๆ
วันนี้น่าจะมาแบบเดิม ไม่ใช่แบบเดิม แบบเดิมนะ
นุชสวยมาก
แต่แต่ว่าอันนี้อันนี้พี่เอิร์ธไม่ไม่สับ
มันคนละภาพ
เออนุชสวยนะหน้าเหมือนพี่แอนทองผสม
ดึงปิดๆอะ
เก็บเก็บของ
ต้องหลอก
หอมไปแล้ว เออ
พี่โน่ค่ะลูกโป่งลูกโป่งลึกไปทางนี้ค่ะไปหลัง
And เคเคเงาะ
พี่เอิร์ธขอดูมาท้ายหน่อยนะคะ พี่โน่ถ่ายนั้นไว้ก่อนนะแป๊บนึง
เค เฮียทานข้าวยังเออยังไม่ได้ทานข้าวเลยเดี๋ยวไปทานข้าวดีกว่า <laughs> อ้าวพี่เอกพี่เอก
อย่างนี้ดีกว่าพี่นะ โอเคได้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้มองหุ่น
ตลกปะ
ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโทษทีโทษที เอาใหม่เอาใหม่มองหุ่น เห็นหุ่นตกใจเสร็จปึ๊บหันไปไม่มีคน
อ่ะบรรยากาศกองถ่ายนะครับ
ได้เอาใหม่ใหม่มองสเปซเอาใหม่มองสเปซมองหุ่น ปึ๊บไม่มีคน
อ่ะไปดูรูปกันก่อนนะครับตอนนี้ทุกคนรูปสวยอ่า บอกต่อด้วยอยากจะไปดูบ้างนะครับ
ไม่ต้องหุ่นเลย นั่นก็แค่อย่างนี้นั่นแค่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขวาหน่อยเดี๋ยวไปขวาพอพอ พอสมมติว่า ครับ มามานี่มา มามาหน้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 า
นุชโมเดลมากเลย
สมมติว่า action มองมองแมงนู้นไม่มีคน
มองตรงกลางเลยค่ะ
จิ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 
บ้านดึงกลับไปบ้านดึงกลับไป
บายไปก่อนจะมาใหม่ครับ